สวัสดีครับผมแอนจากเต็นท์ Prostar 88 นะครับวันนี้นะครับมีรถนะครับ ใหม่นำเข้ามานะครับเป็น Honda CR-V นะครับสีขาวมุกนะครับตัวนี้สวยเลยทีเดียวตอนออกห้างนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะครับแต่วันนี้มาทำราคาพิเศษให้นะครับอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 2.0 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ตัวนี้เลยเครื่องยนต์ 155 แรงม้านะครับตัวน็อตเนี่ยยังไม่มีการขันมาเลยนะครับน็อตเดิม ไม่มีชนหนักนะครับตัวนี้ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเครื่องสวยนิ่งเงียบนะครับตัวนี้ขับดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับทุกตัวเลยนะฮะไม่มีการแกะเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครบหมดนะฮะสวยงามนะครับไปกันคร่าวๆนะครับ ภายนอกนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่เลยนะครับไฟหน้าโคมใสไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบไบซีนอนด้วยนะครับเป็นแบบแสงสีขาวตรงขอบตรงนี้ทำมาเป็นไฟ LED นะครับ daytime ด้วย สวยงามเลยนะครับ สวยๆครับคันนี้ด้านข้างเนี่ยสีดำนะฮะแล้วก็ทำล้อเนี่ยเป็นแบบสีดำเพิ่มความเป็นสปอร์ตมาพร้อมกับยางโอตานินะครับยางขนาดกว้าง 255 65 R17 นะฮะตัวนี้นะครับ ยางใหม่นะครับใช้งานได้อีกนานๆตัวโช้คเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะฮะโช้คนุ่มเงียบไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวน็อตอยู่ครบนะฮะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบสีดำเพิ่มความเป็นสปอร์ตตัดกับสีขาวของตัวรถที่เป็นสีขาวมุกสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันต่อนะครับ มือเปิดตัวนี้ติดตัวครอบเป็นแบบสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับสวยงามถ้าไม่ชอบก็แกะออกได้นะฮะ ภายในนะครับเดิมๆรถวิ่งมาแสนกิโลเนี่ยภายในเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับเบาะกว้างนุ่มสบายพวงมาลัยเนี่ยมีในส่วนของตัวควบคุมเครื่องเสียงนะครับตัวปรับหน้าจอได้นะฮะวิทยุจะเปิดจากตัวนี้เลยก็ได้ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยปรับได้4ระดับคือสูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้แล้วตัวนี้เปลี่ยนฟอนต์วิทยุให้ใหม่เป็นแบบ Pioneer นะครับที่มาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วก็มี sub box ด้วยเสียงเพลงเนี่ยเร้าใจดุดันเลยนะครับ ใช้งานดีตัวนี้นะฮะเดิมๆให้ดูนะครับเนี่ยแบบเดิมๆไม่มีทำสีทั้งหมดเลยนะฮะ4บานเลยนะครับ ไม่มีเก็บสีเลยนะฮะตัวนี้ ด้านนอกตัวนี้ขาวเลยนะฮะเนี่ยสะอาดลูกค้าที่ใช้เนี่ยใช้ดีขอบยางเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะฮะเบาะหลังกว้างที่มาพร้อมกับ ช่องแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ กว้างมากนะครับคันนี้เป็นเบาะสีดำรักษาง่ายเบาะสภาพใหม่เบาะหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยนะครับลูกค้าใช้เองนะครับเบาะหลังเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะฮะไม่มียุบไม่มีจมนะครับตะเข็บได้อะไรเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านหลังต่อนะครับด้านหลังอันนี้ก็คือไฟขนาดใหญ่นะครับตัดด้วยขอบโครเมียมตรงนี้ที่เป็นว่าดูว่ารุ่นใหม่แล้วก็มีกล้องมองหลังชัดเจนเลยนะครับกลางคืนก็เห็นได้ชัดนะฮะตัวฝาท้ายด้านท้ายเนี่ย ของคันนี้น็อตก็ยัง เดิมๆอยู่เลยนะครับไม่มีชนเลยนะฮะ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยก็ปรับพับง่ายเพียงแค่เรากดไปตัวนี้แล้วก็กดตัวนี้เนี่ยก็พับแบบเรียบได้แล้วนะครับตัวนี้พับเรียบได้เลยนะครับ ที่เก็บของยางอะไหล่เนี่ยอยู่ครบนะฮะสะอาดสะอ้านเลยนะครับดูนะฮะ นี่อยู่ครบนะครับ ยางยังเป็นยางใหม่ยางเดิมนะครับมิชลินไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว belt เนี่ยตัวที่ 3 ถ้าเราไม่ใช้เรามาเก็บไว้ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีคนนั่งเนี่ยเราสามารถไปต่อเพิ่มใช้กับตรงนู้นได้ด้วยนะครับ ข้างหลังดีนะฮะ สีเนี่ยยังสีแบบสวยอยู่นะครับ ก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สนใจ นะครับ เข้ามาที่เต็นท์ Prostar นะครับ 88 ได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ผมโดยตรงนะครับแอนนะครับ เบอร์ 087 959 0999 ครับ ยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ